สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านจับใจความนะครับ การอ่านจับใจความสำคัญนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ ในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญก่อนเลยนะครับ นะ เขาบอกว่าเป็นการอ่านจับใจความหรือข้อคิดความเห็นสำคัญหลักของข้อความ การอ่านจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความหรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ คลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งหนึ่งไว้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ใจความสำคัญนะครับ ก็จะหมายถึงใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้น หรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้า นั้นได้ ถ้าตัดเนื้อความของประโยคอื่นออกหมด หรือสามารถเป็นใจความ หรือประโยค เดี่ยวๆได้ โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกินสองประโยคนะครับ ใจความใจความรองหรือ พลความก็คือใจความหรือประโยคที่ขยายความประโยคใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้น อาจเป็นการอธิบายให้รายละเอียด ให้คำจำกัดความยกตัวอย่างเปรียบเทียบหรือแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วน เพื่อสนับสนุนความคิด ส่วนที่ไม่ใช่ใจความสำคัญและไม่ใช่ใจความรอง แต่ช่วยขยายความให้มากขึ้นคือ รายละเอียดนะครับ หลักการจับใจความสำคัญหนึ่งเลยนะครับ ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนนะครับ สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามตนเองว่า เรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะครับ สี่ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเองนะครับ การพิ การพิจารณาตำแหน่ง ใจความสำคัญนะครับใจความสำคัญของข้อความในแต่ละย่อหน้านะครับนักเรียน จะปรากฏดังนี้หนึ่ง ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้าประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้ง ย่อหน้าในกรณีใจความสำคัญหรือความคิดสำคัญอาจอยู่รวมในความคิดย่อยๆ โดยไม่มีความคิด ที่เป็นประโยคหลัก วิธีการจับใจความสำคัญนะครับนักเรียนวิธีการจับใจความสำคัญมีหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับความชอบ เช่นการขีดเส้นใต้การใช้สี การแสดงความสำคัญมากน้อยของข้อความการบันทึกย่อเป็นส่วนหนึ่ง ของการอ่านจับใจความที่ดีนะครับ อ่านและจดบันทึก อ่านและขีด ใจความสำคัญ ใช้สีขีดหรือขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ แต่ผู้ที่ย่ออ่าความด้วยสำนวนภาษาและสำนวนของตัวเองไม่ควรย่อด้วย ไม่ควรย่อด้วยการตัดเอาข้อความสำคัญมาเรียงต่อกัน เพราะอาจทำให้ผู้อ่าน พลาดสาระสำคัญบางตอนไป อันเป็นเหตุให้การตีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ วิธี จับใจความสำคัญ มีหลักดังนี้อ่ะหนึ่ง พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า สองตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกไปเช่น ตัวอย่างสำนวนโวหารอุปมาอุปไมยก็คือการเปรียบเทียบ ที่เป็นตัวเลขสถิติตลอดจนคำถามหรือคำพูดของผู้เขียนซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญ ซึ่งส่วนนี้จะไม่ใช่ใจความสำคัญนะครับ นะ สามารถตัดออกได้นะครับ สามก็คือสรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเองนะครับ และนี่ก็คือการนะครับ คัดเลือกใจความสำคัญ นะครับ ดูว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะครับแล้วเราค่อยมาสรุปด้วยสำนวนภาษาของเราเอง นะครับ ในการจะสรุปใจความสำคัญนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับเป็นเล่มถ่ายเอกสาร ที่เราเรียนนะสัปดาห์ที่อาใน วันจันทร์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องภาษาถิ่นมาแล้วมันหน้านี้ หน้าที่หกเป็นการอ่านจับใจความ เรื่องน้ำใจกระรอกน้อยนะครับ นะซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีใจความสำคัญอยู่ในเรื่องนะครับ นะ โดยที่ครูจะให้นักเรียน ตอบคำถามนะครับเป็นการ สรุปใจความสำคัญนะครับว่าตัวละครมีใครบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับ ในหน้าที่ยี่สิบหกนะครับ จะเป็นการนะครับตอบคำถาม ว่าในเรื่องน้ำใจกระรอกน้อยนี้นะครับ ในสาระสำคัญนะครับ ที่เขากำหนดมาให้นี้ตอบตัวละครมีใครบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ มันก็คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ อธิบายมานะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เขาถามสถานที่นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาถามเวลานะครับ ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรก็คือสรุปของเรื่องนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนทำใบงานในหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ นักเรียนลองสรุปดูนะครับนะ ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับสำหรับการ การอ่านจับใจความสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ไม่เข้าใจกลับไปทบทวนอีกรอบนึงนะครับ ไม่ยากนะครับ แค่ให้เราอ่านทำความเข้าใจนะครับ อ่านนะครับ ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน อ่านเรื่องราวคร่าวๆก่อนอ่านให้คร่าวๆให้เข้าใจ และเก็บใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า หลังจากที่อ่านจบแล้วตั้งคำถามว่ามีใครบ้างเขาทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนำสิ่งที่สรุปได้มาเก็บเรียงใจความสำคัญนะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับนักเรียนนะทำใบงานในหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ และก็นะครับ ใบงานในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะมาพบกันอีกทีในชั่วโมงวันจันทร์นะครับ ใบงานในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะมาพบกันอีกทีในวันจันทร์นะครับนะเดี๋ยวเราค่อยพบกันในวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายในการเขียนนะครับใบงานการอ่านจับใจความนะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สามเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับให้นักเรียนทำเฉพาะใบงานที่ ยี่สิบหก นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ